สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีจะจัดเวทีนะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่จะจัดให้มีการออกเสียงประชามติค่ะ พร้อมรับชมการถ่ายทอดสดทาง เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคอีสานในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ค่ะ นายประวิทย์ก้อนทองดีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าทางกกต.ประจำจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมจะจัดเวทีแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่จะจัดให้มีการออกเสียงประชามติ จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เพื่อนำข้อมูลที่รอบด้านและครบถ้วน โดยเปิดลงทะเบียนผู้ที่มีความคิดเห็นในมิติต่างๆ ทั้งผู้ที่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผู้ที่ไม่เห็นด้วยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่าน สาม ช่องทางค่ะช่องทางแรกนะคะคือการแจ้งลงทะเบียนด้วยตนเองณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานี ช่องทางที่สองค่ะสามารถลงทะเบียนผ่านทางไปรษณีย์โดยจ่าหน้าซองมาที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดอุบลราชธานีเลขที่ เก้าสิบเก้า ขออภัยค่ะเลขที่ เก้าเก้าเก้า นะคะหมู่ที่ สิบ ตำบลจระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์ สามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะโดยทางไปรษณีย์นะคะจะถือวันประทับตราไปรษณีย์เป็นวันสำคัญ และช่องทางสุดท้ายนะคะก็คือแจ้งทางออนไลน์ค่ะโดยสแกน คิว อาร์ Code นะคะคุณผู้ชมที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลรายละเอียด ซึ่งเสียงของทุกท่านคือเข็มทิศในการร่วมกำหนดทิศทางประเทศไทย ฟังให้ชัดก่อนตัดสินใจ สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจ ออกไปออกเสียงประชามติในวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์นี้โดยคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามรับชมเวทีแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่จัดให้มีการออกเสียงประชามติได้ที่ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคอีสานจะร่วมกับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีหรือว่ากกต.อุบลราชธานีค่ะถ่ายทอดสดในวันศุกร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในช่วงเวลานะคะตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกดหมายเลข สิบเอ็ด รับชมไปพร้อมๆกันหรือชมทางออนไลน์ค่ะแฟนเพจของสำนักงานกกต.จังหวัดอุบลราชธานีและแฟนเพจของ เอ็น บี ที อุบลค่ะ